สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับมิดฟิลด์กลางรับนะครับ สื่อท้องถิ่นของแมนยูกำลังรายงานว่าแมนยูกำลังเตรียมเงินมูลค่า 42 ล้านปอนด์ เพื่อยื่นให้ลาซิโอในการคว้าตัว Sergej Milinković กองกลางจอมทัพตัวเก่งมาร่วมทัพโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็หลังจากที่เดยองนี่มีข่าวว่าไม่อยากย้ายไม่อยากอยู่นะครับ ทีมเราก็ต้องหาตัวตายตัวแทนใหม่นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับก็คือตำแหน่งนี้นั่นเองก็คือกลางรับ ถ้าได้เซอร์เกย์มา เด็ดเลยนะครับผม เพราะว่ามีความ คล่องแล้วก็ตัวใหญ่ค่อนข้างแข็งพอสมควร แล้วก็เป็นตัวหลักของลาซิโออยู่แล้วนะครับ นักเตะก็มีใจที่จะมาแมนยูด้วยนะครับ ถ้าได้มานี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับ Sergej Milinković-Savić เราเลิกตื้อเดยองกันดีกว่า เรามาล่าตัวนี้กันดีกว่าครับ ตอนแรกก็น่าจะเสนอไป 42 ล้านนะครับ แต่ว่าจะจบที่เท่าไหร่ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม